วันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับเลนส์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด L ตัวแรกในประเทศไทย
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เสียงก็จะไม่ตรงกับภาพนะครับเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ เสียงเนี่ยไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายว่า ผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการทำเลนส์ L นะครับ ซึ่งคือเลนส์ขอบแดงตัวท็อปของ Canon นั่นเองนะครับตัวนี้ผมจะนำเลนส์ อาร์ เอฟ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับมาแปลงเป็นเลนส์ L ซึ่งหลายๆคนนะครับก็ ยังไม่รู้นะครับว่ามันทำยังไงผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่หาวิธีทำเหมือนกันเข้าไปดูใน Google เข้าไปดูใน YouTube ไม่มีนะครับ เข้าไปดูในพันทิปก็จะมีบอกว่าให้ใช้ยาง หนังยางนะฮะสีแดงเอามาพันไว้ เอามารัดไว้ทีเนี้ย ผมไปได้เจ้าเทป สาม เอ็ม ตัวนี้มาขนาดพอดีเลย กับคลิปสีแดงตัวนี้นะครับมันจะพอดีกับขนาด ที่เราจะพันลงไปแทนสีเทา นะครับแทนสีเทาตรงนี้นะฮะ ขนาดพอดีไม่ต้องมา คัตเตอร์มาปาดออกอีก ซึ่งวิธีการทำนะครับนี่เราก็จะใช้ เทป สาม เอ็ม สีแดงตัวนี้นะครับ เทปตัวนี้นะผมได้จากประเทศจีนมา ซื้อมาพร้อม hood ซึ่งไม่ใช่ hood ของ ของค่ายเขานะครับ hood ของค่ายเนี่ยจะตัว สั้นๆแล้วมันก็จะบานๆกลมๆมันไม่สวยนะฮะ แล้วเขาแถม สาม เอ็ม ตัวนี้มาให้ด้วย ผมว่าใช้ได้เลยวิธีการทำนะครับแล้วก็แค่พัน เทปสีแดงตัวนี้นะครับรอบๆนะครับดูวิธีการพันนะครับแล้วมาดูกัน ว่า ออกมาแล้ว มันจะเป็นยังไงมันจะเนียนไหม โอเคหลังจากที่ทำอยู่สักพัก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองนิดนึง เพราะว่ามันไม่พอดีในในบางช่วง โอเคครับเพื่อให้ความสวยงาม อ่าไม่เป็นไร ทีนี้นะครับเรามาดูเลนส์แล้วเป็นเลนส์ L แล้วขอบแดงแล้ว เรามาเพิ่มความสวยงามให้กับเลนส์ เราก็จะใช้ hood นะครับนี่คือ hood ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผิวของเขาเนี่ยจะเป็นสากๆหน่อยนะครับ hood ตัวนี้ แล้วสามารถที่จะใส่ฟิลเตอร์หน้า hood ได้ด้วย ซึ่งสาเหตุที่ต้องใส่ hood นะครับ เพราะว่า เลนส์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการ ไหลนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเลนส์ fix แต่ว่า หน้าเลนส์นั้นจะมีการซูมเข้าซูมออกตลอด ผมว่ามันไม่สวยงาม อ่ะใส่ hood ตัวนี้เข้าไป ผมว่าสวยงามนะ ถ้าเพื่อนๆเห็น hood พวก แปดสิบห้า อารมณ์มันจะแบบ มันไม่สวยอะ่ะ มันไม่เหมือน hood พวกเลนส์ L ทีนี้เรามาดู อ่า มันก็จะ ไม่พอดี พอใส่เข้าไปแล้วมันก็จะหลุด วิธีการนะครับ เราก็จะใส่หนังยาง มันมีหนังยางมาให้ คล้ายๆกับหนังยาง โอลิง นะฮะ แต่จะขนาดพอดีกับเลนส์เลย มันจะมีช่องอยู่ เป็นเป็นขอบขอบ พอดีเลยนะครับ อืม มันจะมีล็อกเป็นร่องสำหรับใส่ยางเลย จริงๆมันก็เอาไว้สำหรับใส่ hood ที่มาจากค่ายเขานั่นแหละ เราก็จะใส่หนังยางตัวนี้เข้าไปก่อน ครับ ทีนี้เราก็จะใส่ hood เนี่ยนะครับ ดันเข้าไป เพื่อให้ hood เนี่ยมันไปอยู่ ด้านใต้ของยาง ให้ยางเนี่ยเป็นตัว รั้งไว้ไม่ให้ hood เนี่ย มันไหลออกมานะครับ เพราะว่า hood ตัวนี้เนี่ยมันไม่มี เกี่ยวนะฮะ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะถอดออกยากนิดนึง เพราะว่ายางเนี่ยมันได้มาขึ้นมาทับบน hood แล้วเห็นไหมครับเขย่าก็ไม่หลุด ผมว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วสวยด้วย มีเส้นหนังยางให้ด้วยสองเส้นนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเลนส์ อาร์ เอฟ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ทีนี้เรามาทำเป็นเลนส์ L สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากรู้ข้อมูลนะครับว่า วิธีการทำหรือว่า <coughs> hood ตัวนี้ กับ สาม เอ็ม ซื้อที่ไหนเนี่ยสามารถที่จะ inbox เข้ามาถามได้เลยนะครับ ที่หน้า Facebook หรือว่า ในส่วนของเพจก็ได้นะครับผม เราจะมาประกอบดูนะครับว่า พอใส่เข้าไปกับกล้องแล้วจะหล่อแค่ไหน ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง อี โอ เอส อาร์ นะฮะ โอเค ผมก็ว่าหล่อขึ้นมาเยอะนะครับ หล่อกว่าไม่ใส่ hood นะ เพราะว่าไม่ใส่ hood แล้วมันเป็นตัวสั้นๆ แล้วเวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะซูมเข้าซูมออก พอเรามาใส่ตรงเนี้ย มันแก้ได้บังอายได้ อืม ทำให้ดูแล้ว มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ โอเค ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ